มาครับ สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่ผ่านมา ติดตามรับชมคลิปผมทุกท่านนะครับ ก็หายหน้าหายตาไปพักใหญ่ๆเลยนะครับ เนื่องจากว่าไม่ได้ออกหมายนะครับ ไม่ได้ตกปลาเลย วันนี้ก็มีเวลานิดนึงครับ ช่วงเย็นนะครับ ตอนนี้ห้าโมงครึ่งแล้ว ก็คิดว่ามีเวลาเต็มที่ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ก่อนจะมืดนะครับ ก็เดี๋ยวจะพามาตีปลาช่อนนะครับ ก็เป็นบ่อส่วนตัว เนื่องจากว่าบ่อได้ สูบน้ำออกนะครับ แล้วก็ ลากปลาไปแล้ว ปลาอื่นๆจะออกไปหมดแล้วนะครับ แต่ว่า ก็อาจจะมีค้างอยู่บ้างนะครับ ปลากระพง แล้วก็ แน่นอนครับปลาช่อน ปลาช่อนนี่ลากไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ก็น้ำมันแห้งนะครับ ตอนนี้กลางๆบ่อจะเหลือประมาณเอว แต่ว่าช่วง ริมตลิ่งนี้ครับ มันจะตื้นนะ เดี๋ยวผมจะลอง มาตีปลาช่อนดูนะครับ ว่าจะเจอตัวหรือเปล่า ว่าจะแล้วก็จะได้กี่แต้มนะครับ อันนี้ก็จะใช้เป็นกบยางนะครับ เดี๋ยวไปลองชมกัน ห้าโมงครึ่งแล้วครับ ลมยังแรงอยู่เลย ตียากนะครับ ไป เดี๋ยวลองไปดู เดี๋ยวผมโซโล่ตีไปฝั่งนี้ก่อนนะครับ ลองดูครับจะเจอตัวไหม ลมพัด สาย ตีเผื่อหน่อยนะครับ ไม่งั้นนี่ ลมพัดสายขึ้นฝั่งหมด นี่ไงโหไปนู่นเลยครับ ตีไกลเกินก็ไม่ได้นะครับ กลัวเหยื่อจะตกนี่ ลมพัดสาย ฝั่งนี้เงียบครับผม เรียบร้อยครับโอ้ย วัดลอย เรียบร้อยครับโอ้ย เรียบร้อยครับโอ้ย วัดลอยเลย <laughs> หลุดครับหืม ส่งสายนิดเดียวนะครับ วัดลอยเลยไม่รู้ในกล้องเห็นกระโดดหรือเปล่า พุ่งออกจากซุ้มนี่มานะครับพุ่มเนี่ยข้างหน้าเนี่ย เสียดายเลย มันเป็นหญ้านะครับผมก็เลยไม่กล้าส่งสายนาน มันชอบไปพันนะครับ น่าจะไม่มีแล้วแหละตัวเดียว วัดลอยวัดลอย มาดูฝั่งนี้ครับ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ แม่แต่ตัวไม่ใหญ่ครับ อ้าวหลุด เฮ้ยตัวนิดเดียว นี่ครับ ไซส์ไม่ใหญ่นะครับ สองขีดสามขีด นะเดี๋ยวเก็บก่อน เนี่ยครับเดี๋ยวลอง ใช้เป็น อะไรดี ปลาย่างหรือกระดี่ ลองดูกระดี่ดูครับตี ห่างออกจากตะลิ่มไปสักเมตรนึง จะลองเป็นกระดี่ไก่ชนตัวเล็กนะครับ เดี๋ยวลองดู พอดีคำ มีกัดอยู่ครับมีกัดอยู่ เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ เสร็จก็ดีครับนี่ไง เจอไก่ชนเข้าไปเป็นไงล่ะ เรียบร้อยครับ แต้มที่สองครับ ได้จากกระดี่ครับตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวเก็บปลาก่อนใกล้จะมืดแล้วครับต้องรีบนะครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ มาอีกหนึ่งแต้มครับ จะมืดแล้วครับ โอ้โหอันนี้ตัวใหญ่อยู่ มีไซส์ใหญ่อยู่ครับ ขยับไซส์ขึ้นมาครับ เรียบร้อยเดี๋ยวปลดนะครับ จะมืดแล้วไม่รู้ว่าในคลิปยังเห็นอยู่หรือเปล่านะ ไปไปกันต่อครับแต้มที่สามละ น่าจะได้อีกสักสิบนาทีเต็มที่ครับจะมืดละสามเหลี่ยมเดิมครับ ไม่อยากไปไกลละจะมืดแล้วครับเดินไกล เอาตรงนี้แหละ อีบร้อยครับ โอ้โหตัวนิดเดียวครับ ไอ้ป๊อก น้อยครับตัวนี้ไปเก็บก่อน เก็บไปก่อนครับ จะเอาปลาออกอยู่แล้วนะครับ จะล้างตากบ่อนะครับ มามารัวๆครับสี่แต้มโอเคครับผมเนื่องจากว่าแสงเริ่มจะไม่มีแล้วนะครับ ก็คงจะไว้แค่นี้ก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับผ่านเข้ามารบกวนนิดนึงครับ กดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย เพื่อเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับทำเล่นๆครับผม นะแต่ก็ต้องการกำลังใจนะครับ สรุปผลงานวันนี้ก็สี่แต้มนะครับปลาช่อนครับ ปลาช่อนบ่อนะครับ ก็ได้กบยางไปจากกบยางไปตัวหนึ่งนะครับแล้วก็กระดี สามตัว โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ